กูละว่ามันเขาเจ้ามาหาลงปลา บ่ได้แต่เขามาเจ้ามาหาหอยเด้อ มื้อนี้แฮ่งหลายคัก หลายกว่ามื้อวาน มื้อวานนี้วันเสาร์คนบ่หลาย มื้อนี้น้ำหั้งก็ลง ลง ลงหลายคักอยู่น้ำ เบิ่งคนพี่น้อง เบิ่งคน ดับคักคักบักหอยมื้อนี้ อืม อีนี่สิมาหาหอยรึมาหาหยังนี่ ใส่ฮอดหมวกกันน็อกมาย้านลื่นหัวน็อกพื้นเนาะคือ หอยพี่น้อง อยู่นำหินเป็นหลืบเป็นไง คันบ่ได้แช่น้ำหั้นหากิน หั้นเอายากจักหน่อย แห้งแล้ว คันบ่เอามีดเอาหยังมาปาดมาแซะ คันลงแช่น้ำแหน่หั้น จับง่ายจกง่ายเอาออกมาจากขี้ตมขี้ดิน แต่มันหั้นสิแหงะ ขี้ดินทรายมันหลาย คันอยู่นำโขดหินก็บ่มีทราย แต่ตัวบ่ใหญ่ปานอยู่นำขี้ดิน แต่ว่าก็บ่มีทราย
วันนี้ใหญ่เมื่อวานไม่ได้ใหญ่เท่านี้ เมื่อวานตัวใหญ่